39 นะครับ จากการสอบถามถึงเงินเดือนของตำรวจ 5 คนนะครับ ก็เป็นดังนี้เลย 1,850 7,000 6,500 8,200 9,850 นะครับ ค่ากลางที่เหมาะสมของเงินเดือนของตำรวจทั้ง 5 เนี่ย คือข้อใด จากช้อยนะครับ เขาบอกว่ามีค่าเฉลี่ยกับมัธยฐาน ซึ่งอันดับแรกน้องต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าค่ากลางมันมีหลายค่านะ มันมีทั้งค่าเฉลี่ย ค่ามัธยฐาน ค่าพิสัย อันเนี้ยคือค่ากลางหมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้ค่าไหน ที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ ใช้กันแพร่หลายคือค่าเฉลี่ยถูกไหม แต่นะครับ อันดับแรกน้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อน 1,850 6,500 7,000 นะครับ 8,200 และ 9,850 อันดับแรกน้องต้องสังเกตข้อมูลก่อนนะครับ จะได้ใช้ค่ากลางที่เหมาะสมได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราสังเกตนะครับ ลองดูสิ 1,800 เอ้า แล้วกระโดดมาเป็น 6,500 เลย อันนี้นะครับ โน้ตไว้เลยนะ เป็นความรู้นะครับ เราจะใช้ค่ากลางคือค่ามัธยฐานนะ เพราะอะไรครับ ข้อมูลมีการกระจายตัวนะครับ คือห่างกันเยอะนั่นเองนะครับ ข้อมูลมันห่างกันเยอะ ไม่ได้เป็นค่าที่ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย จะนิยมใช้ค่ามัธยฐานนะสำหรับข้อ 39 นะครับ เมื่อน้องเรียงจากน้อยไปมาก ตำแหน่งของมัธยฐานนะ ตำแหน่งของมันจะอยู่ที่ n บวก1ส่วน2ก็คือ5บวก1ส่วน2เท่ากับ 3 อยู่ที่ตำแหน่งที่ 3 1 2 3 ดังนั้นข้อนี้ใช้เรารู้ว่าใช้มัธยฐานถูกไหม มัธยฐานที่ถูกต้องคือ 7,000 บาทนั่นเองนะครับ